กิจจะทิ้งเขากับลูกไปจริงๆเหรอกิจ
แล้วก็เลิกพูดสักทีนะว่าเด็กในท้องอ่ะคือลูกฉัน
ปุยมีแค่กิจคนเดียวอ่ะเขาก็คือลูกของเรานะกิจแต่ถ้าฉันตกงานฉันจะลำบากกว่านี้นะคะ
อย่ามาเป็นภาระคนอื่นฉันไม่ว่างรับผิดชอบคนท้องหรอกนะ
ไม่มีเงินแล้วทำไมถึงคิดมีลูกล่ะเคยได้ยินไหมมีลูกเมื่อพร้อมอ่ะ
นั่นเมียเก่าตัวเองนี่ท้องโยเชียว
แม่เลี้ยงลูกให้ดีในชาตินี้ไม่ได้แม่ขอไปเลี้ยงลูกในชาติหน้าแล้วกันนะ อย่าไปนะกิจอย่าทิ้งมุ้ยไปนะ
ปล่อยหนูเว้ยอย่ามายุ่ง
อย่าทิ้งมุ้ยไปนะ
ปล่อยหนูเว้ย
อย่ากิจกิจจะทิ้งเขากับลูกไปจริงเหรอกิจ
ฉันไม่อยากอยู่กับแกแล้ว แล้วก็เลิกพูดสักทีนะว่าเด็กในท้องอ่ะคือลูกฉันมันไม่ใช่ลูกฉัน
ทำไมมันจะไม่ใช่ล่ะ ปุยมีแค่กิจคนเดียวอ่ะเขาก็คือลูกของเรานะกิจ
ท้องก็จัดการเองสิทำอย่างกับฉันมีปัญญาเลี้ยง
กิจจะทิ้งปุยไปจริงๆเหรอแล้วปุยจะอยู่ยังไงอะกิจ
อยู่ไม่ได้ก็เรื่องของแกดิฉันไม่อยากมีภาระเว้ย
เสร็จธุระแล้วเหรอคะตัวเอง
นางนุกแกแย่งผัวฉัน
โอ๊ย เลิกยุ่งได้แล้วฉันไม่ได้เป็นอะไรกับแกออกไป
ตัวเองรีบไปกันเถอะเขากลัว
อุ้ย กินอะไรหน่อยไหมแกฉันซื้อของมาเพียบเลยนะ
ฉันกินไม่ลงอ่ะแป้ง
แต่แกต้องกินลูกแกเขาต้องการสารอาหาร เนี่ยฉันซื้อของเปรี้ยวๆมาให้ด้วยแกต้องกินให้อิ่มนะรู้ไหม
ขอบใจนะแป้งที่ดีกับฉันอ่ะ
ฉันเองก็ช่วยแกได้แค่นี้นะแกเองอ่ะต้องจัดการตัวเองด้วย
แป้ง แค่ฉันได้กินอาหารก็จะอ้วกแล้วอ่ะแก
อ้าวแป้งปุ้ย
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
ปุ้ยเป็นอะไรอ่ะทำไมเห็นหน้าฉันแล้วต้องอ้วกด้วย
คือปุ้ยเขาแพ้ท้องนะคะผู้จัดการ
ท้องแล้วแบบนี้จะทำงานไหวเหรอ
เดี๋ยวหนูขอไปดูเพื่อนก่อนนะคะ อย่าคิดมากนะแก
ฉันอยากจะตบมันจริงๆเลย ฉันเกลียดพวกมันอ่ะแป้ง
เวลาท้องเวลาไส้อ่ะเขาไม่พูดแบบนี้ เดี๋ยวลูกจะออกหน้าเหมือนมัน
มันก็ต้องออกมาเหมือนอยู่แล้วอ่ะแป้งมันพ่อมันนะ
เอาหน่าแก ไม่เป็นไรหรอก
ผู้จัดการคะต่อสัญญาให้ฉันเถอะนะฉันตกงานไม่ได้จริงๆค่ะ
เธอจะทำงานได้ไง ในเมื่อท้องโตขนาดเนี้ย
แต่ถ้าฉันตกงานฉันจะลำบากกว่านี้นะคะขอให้ฉันทำงานที่นี่ต่อเถอะค่ะ
ยังไงเธอก็ทำงานที่นี่ไม่ได้หรอก ที่นี่เขาใช้แรงงานนะ ไม่เหมาะกับคนท้อง
แต่ผู้จัดการคะพูดเขาลำบากจริงๆ ให้เขาทำงานเถอะค่ะ
ถ้าเกิดเขาทำงานแล้วแท้งลูกขึ้นมา เธอจะรับผิดชอบไหวไหม เธอเป็นห่วงเพื่อนได้นะ แต่เธอต้องนึกถึงโรงงานด้วย ถ้าใช้คนท้องทำงานแล้วเกิดอะไรขึ้นมา ทางโรงงานจะทำยังไง เธอกลับไปให้ครอบครัวเธอดูแลเถอะ อย่ามาเป็นภาระคนอื่น ฉันไม่ว่างรับผิดชอบคนท้องหรอกนะ
ให้งานฉันเถอะนะคะรับฉันเถอะค่ะฉันไม่มีที่ไปจริงๆ
ท้องโตแบบนี้จะทำงานอะไร ร้านฉันไม่รับคนท้องหรอกนะ
ให้ฉันทำงานอะไรก็ได้ค่ะแค่ฉันได้มีข้าวกินตอนนี้ฉันไม่มีเงินเลย
ไม่มีเงินแล้วทำไมถึงคิดมีลูกล่ะ เคยได้ยินไหมมีลูกเมื่อพร้อมอ่ะ
พ่อของเด็กเขาทิ้งฉันไป ฉันจนปัญญาแล้วจริงๆนะคะ
แล้วทำไมไม่ไปเอาออกล่ะ จะเก็บเด็กไว้เป็นภาระทำไม
ฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะฉันเป็นคนทำให้เขาเกิดมาฉันก็ต้องรับผิดชอบ
ก็เก่งนะ ดูแลมาจนท้องโตได้ขนาดนี้งั้นก็ดูแลต่อไปละกัน อย่ามาโยนภาระให้ร้านฉัน ออกไปได้แล้ว
อย่าไล่ฉันไปเลยนะคะให้งานฉันเถอะนะ
ยังจะมาเกาะแก่อีก เกิดมาข้อในร้านฉันเดี๋ยววุ่นวายไปหมด ออกไปได้แล้วไป
กินร้านนี้แหละ อุ๊ย นั่นเมียเก่าตัวเองนี่ ท้องโยเชียว ทักทายลูกหน่อยไหม
อย่ามาพูดจาแบบนี้ ฉันไม่ชอบ ฉันไม่มีลูกกับใครทั้งนั้น
ตัวเองพูดแบบนี้จะบอกว่าเด็กในท้องเป็นลูกของใครก็ไม่รู้หรอ
ก็เออสิ แต่ที่แน่ๆ ไม่ใช่ลูกฉันแน่นอน เพราะฉันไม่รับเป็นพ่อ
นี่ มาวุ่นวายอะไรกับลูกค้าฉัน ออกไปได้แล้วไป ขอโทษด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะ
แม่เลี้ยงลูกให้ดีในชาตินี้ไม่ได้ แม่ขอไปเลี้ยงลูกในชาติหน้าแล้วกันนะ แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่สิ้นคิดแบบนี้ แม่จะสู้เพื่อลูก ต่อให้ลำบากแค่ไหน แม่ก็จะทำให้ลูกมีชีวิตที่ดี แม่สัญญานะลูก
เอาอะไรกันจ๊ะ
เอาอันนี้ค่ะ
ของฉันเอาผัดตับจ้ะ
โอเค รอแป๊บนึงนะ นั่งรอก่อนเลย จานละ50จ้ะ
นี่ค่ะ100
ขอบคุณนะ เอาอะไรอีกไหม
ไม่แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่เมตตาฉัน
นี่กินแต่มาม่าทุกวันเลยเหรอ ไม่สงสารลูกในท้องหรือไง
ฉันไม่มีเงินกินข้าวค่ะ ไปหางานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ
แล้วพ่อเด็กไปไหนซะล่ะ
มันทิ้งฉันไปกับผู้หญิงคนอื่นแล้วค่ะ ทิ้งฉันไปตั้งแต่รู้ว่าฉันท้อง
เราจะเอาไงต่อล่ะทีเนี้ย
ร้านเจ๊ดูขายดีนะคะ ทำคนเดียวเหรอคะ
ใช่ ฉันก็เลยขายไม่กี่อย่าง เพราะว่าทำไม่ทันน่ะ
เจ๊อยากมีลูกมือไหมคะ เจ๊คะ รับฉันเข้าทำงานเถอะนะคะ ฉันไม่มีที่ไปแล้วจริงๆอ่ะ
เธอจะทำไหวเหรอ ท้องเธอก็โตแล้วนะ
ฉันทำได้ค่ะเจ๊ ฉันทำได้ทุกอย่างจริงๆนะ
ฉันก็อยากช่วยนะ แต่ว่าฉัน
เมตตาฉันเถอะนะคะ ฉันรู้ว่าเจ๊ใจดี
แต่ถ้าฉันจ้างเธอ ฉันคงให้เธอได้ไม่เยอะนะ อย่างมากก็วันละ200กับข้าวฟรี3 มื้ออ่ะ
ได้ค่ะ แค่นี้ก็ดีมากแล้ว ตกลงเจ๊รับฉันใช่ไหมคะ
ฉันก็เป็นแค่แม่ค้าข้าวแกง คงช่วยอะไรเธอมากกว่านี้ไม่ได้หรอกนะ เอาเป็นว่าถ้าผ่านช่วงนี้ไปค่อยว่ากันใหม่เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาเดี๋ยวฉันเก็บเอง เธอไปเช็ดโต๊ะเถอะ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยถุงก็อยู่ข้างใต้นี้นะ แล้วเวลาตัก คนก่อน คนแกงก่อน ค่อยๆตัก
แล้วถ้าข้าวหมดล่ะคะเจ๊
มีอยู่หลังร้านอ่ะ
แหน่เจ๊ก็ว่าทำไมไม่มีผัวที่แท้ก็มีเมียนี่เอง
พูดจาเลอะเทอะแล้วนี่จะเอาอะไรตะหลิวหรือว่าฝาหม้อ
แหน่หนูก็แค่ล้อเล่นเอง ท้องได้กี่เดือนแล้วอะคะ
9 เดือนแล้วค่ะอาทิตย์หน้าก็คลอดแล้ว
แล้วนี่คิดชื่อไว้หรือยังคะผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
ยังไม่รู้เลยค่ะรอลุ้นอยู่เหมือนกัน
ขอให้แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เจ๊ฉันเอาไข่พะโล้เพิ่มนะเดี๋ยวไปนั่งรอที่โต๊ะ
เจ๊นี่รับอุปถัมภ์เด็กแล้วเหรอ เด็กมีบุญนะเนี่ย ตั้งแต่ยังไม่เกิดก็รับแล้ว
แกมาที่นี่ทำไม
ปุ้ยทำไมพูดอย่างนั้นล่ะนี่ลูกค้าฉันนะ
ไหนจะกินอะไร อ้าว
แก ไอ้สารเลวมาให้ฉันเห็นหน้าทำไม
อะไรเนี่ยรู้จักกันเหรอมาโวยวายอะไรหน้าร้านฉัน
ก็นี่แหละเจ๊ไอ้คนที่มาไข่แล้วทิ้งไว้ในท้องฉันอะ
นุกที่เขาบอกว่าแกไปแย่งผัวคนอื่นน่ะนี่แกไปแย่งผัวคนท้องมาเหรอ
ทำไมอะเจ๊แล้วนี่เจ๊ไปช่วยมันทำไมอะตัวเจ๊เองเจ๊ยังเอาไม่รอดเลยนะ
ฉันจะช่วยใครมันก็เรื่องของฉันแกไปทำตัวเองให้ดีก่อนไหมยายนุก
หืมระวังเถอะพวกแกสองคนอะจะกอดคอกันจมที่รักไปกินร้านอื่นเถอะ
ไป
ไปเลยนะแล้วอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก
อ้าวเฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย เจ๊พาไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่าน่าจะใกล้คลอดแล้วอะ
ไป
โอ้ยตาโตนะเนี่ย ปากเล็กมาก
อุ้ยไหนดูซิ อุ้ยน้องยิ้มน่ารักมากเลยอะแก
มาเดือเขาห้ามพูดว่าน่ารักเดี๋ยวจะมีคนมาเอาเด็กไป
อ้าวจริงเหรองั้นแกก็น่ารักมากเลยนะพึ่ง <laughs> แต่น่าเสียดายนะไม่มีใครมาเอาอ่ะ
เดือ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ดูแลฉันอย่างดีตั้งแต่ท้องยันคลอดอ่ะโดยเฉพาะเจ๊
ไม่เป็นไรหรอกเธอกับลูกแข็งแรงก็ดีใจแล้ว
น่ารักค่ะ หน้าตาจิ้มลิ้มมากเลยอะ ทีนี้เราก็จะมีร้านส้มตำไว้กินแล้วเนาะมะเดื่อ
เฮ้ย
ขอบคุณนะคะเจ๊ที่ช่วยเหลือหนูจนหนูได้มีร้านของตัวเอง
เธอต่างหากที่ขยันจากนี้ก็ขอให้ค้าขายเฮงๆนะ
ขอบคุณนะคะเจ๊ พึ่งกินอะไรดีเดี๋ยวฉันทำให้พิเศษเลย
เอาไหลบัวกุ้งสดจ้าขอเผ็ดๆเลยนะ
เฮ้ยท่าทางไอ้หนูมันจะง่วงแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันพาเข้าบ้านไปนอนก่อนนะ
ฝากด้วยนะจ๊ะแม่นม ฉันทำให้นะ
ฉันมาขอขมาเธอปุ้ย ฉันขอโทษนะ ที่ฉันเคยทำแบบนั้นน่ะ
นุกลุกมานะทำอะไรเนี่ย
เป็นบ้าอะไรเนี่ย มาคุกเข่าขอเขามาปุ้ยทำไม
ฉันโดนไอ้กิจทิ้งอ่ะ ฉันท้อง แล้วมันก็ไม่รับผิดชอบลูกของฉัน
กิจมันทิ้งแกเหรอ
ใช่ มันทำกับฉันเหมือนที่ทำกับเธอเลย แล้วฉันก็ตกงานด้วยอ่ะ ฉันขอโทษนะ ที่ฉันเคยทำไม่ดีกับเธออ่ะ ตอนนี้เวรกรรมมันตามฉันแล้วอ่ะ
แกอย่าพูดแบบนี้สิ ลูกอ่ะไม่ใช่เวรกรรมนะ แต่เป็นของขวัญที่เขาให้เราต่างหาก
เธอผ่านเรื่องแบบนี้มาได้ยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ เราเริ่มต้นใหม่ได้ นี่มีตัวเล็กด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะที่รัก